ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะมาพบกันอีกครั้งในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้จะเป็นการพยากรณ์เรื่องดาวเสาร์ยกย้ายราศีว่าจะส่งผลกระทบอย่างไร ทีมงานตาณฑวะก็ได้พยากรณ์สำหรับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็จะเป็นคลิปสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สำหรับชาวราศีมังกร ช่วงสองปีครึ่งที่ผ่านมา ดาวเสาร์จรเข้าสู่ภพตนุทับลัคนา นับตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวา ปี หกสาม ทำให้ชีวิตของชาวราศีมังกร ต้องประสบกับความเหน็ดเหนื่อย มีความทุกข์ เจอแต่เรื่องยากๆ ต้องคอยระแวดระวัง ทำสิ่งใดไว้ใจใครไม่ค่อยได้ ต้องใช้ความอดทน และรอบคอบเป็นที่พึ่ง เมื่อดาวเสาร์ยกย้ายราศีทำให้ความเหนื่อย ความทุกข์ในเรื่องเดิมหมดไป และจะได้เริ่มบทใหม่ ตามภพใหม่ที่ดาวเสาร์จรยกเข้าไปในวันที่หนึ่งมีนาหกหกนั่นเอง เมื่อพิจารณาตำแหน่งและทำเนียบของดาว จะเห็นได้ว่าราศีกุมเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์และดาวราหู เมื่อดาวเสาร์จรมาเข้าราศีกุมจะได้ตำแหน่งเกษตรบดี แสดงถึงความมั่นคงสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ดาวเสาร์จรเข้าสู่ภพกระดุมพระ ทำนายว่าจะมีความทุกข์ความเครียดในเรื่องเงินทองทรัพย์สิน หรือต้องคอยระแวดระวังเรื่องเงินเงินทองทอง ทรัพย์สินในช่วงนี้ไว้ใจใครไม่ค่อยได้ หาเงินหาทองยากลำบาก กว่าจะได้เงินมาต้องเหนื่อยยากกว่าแต่ก่อน แต่แน่นอนดาวเสาร์ได้ทำเนียบดีเป็นเกษตรบดีจึงเป็นว่าเงินทองทรัพย์สินถึงแม้จะหามาด้วยความยากลำบาก มันจะไม่ไปไหน มันจะอยู่กับเราไปอีกนาน มันจะเป็นหนทางในการสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับเรา ชาวราศีมังกรก็อย่าเพิ่งใจเสีย อีกอย่างหนึ่งคือในรอบนี้ที่ดาวเสาร์เข้าเรือนการเงิน โดยส่วนใหญ่นั้นดาวเสาร์ก็เดินวิปริตด้วย ความทุกข์ร้ายก็จะมีช่วงที่กลับกลายเป็นดีบ้าง แถมยังมีดาวคู่มิตรโยกใส่ ทำให้เกิดเป็นเรื่องดีๆขึ้นมาอีกด้วย เป็นความหนักความเหนื่อยที่คุ้มค่ามากขึ้นนะครับ เมื่อได้ดูตำแหน่งและทำเนียบของดาวกันแล้ว เราก็จะพิจารณาการโคจรของดาวเสาร์ ทีมงานได้สรุปมาเป็นปฏิทินการโคจรของดาวเสาร์ในราศีกุม ก็คือช่วงปี หกหก ถึงปี หกเก้า เพื่อให้เรานั้นดูการโคจรได้ง่ายๆ ตามปฏิทินตารางดังนี้นะครับ จุดสตาร์ทคือจุดที่ดาวเสาร์ยกเข้ามาสู่ราศีกุม แถบสีที่แสดงในปฏิทิน แทนการเดินวิปริตของดาวเสาร์ สีเขียวคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐ สีชมพูคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรพัก สีเหลืองคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรมน ส่วนช่วงที่ไม่มีแถบสีคือช่วงที่ดาวเสาร์โคจรปกติ และจุด ดี เอ็น เนี่ยคือจุดที่ดาวเสาร์ยกออกจากราศีกุมนะครับ จากการโคจรเสริฐของดาวเสาร์ในราศีกุม จะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนมกรากุมภามีนา เมษา หนึ่งถึงสี่ ช่วงต้นๆของทุกปี ตั้งแต่ปี หกหก ถึงปี หกเก้า เป็นช่วงที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐนะครับ สำหรับชาวราศีมังกร ความทุกข์ ความเครียด ความเหนื่อยยาก เรื่องการหาเงินหาทอง ความกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องทรัพย์สิน ในช่วงปี หกหก ถึงปี หกเก้า นั้น ช่วงต้นปีเรียกว่าทุกข์ไม่นาน ความเครียดเกิดขึ้นมาแป๊บเดียวก็จางหายไป จากการโคจรมนของดาวเสาร์ในราศีกุม มันจะปรากฏขึ้นในช่วงเดือนมิถุนาถึงพฤศจิกา เป็นช่วงกลางถึงปลายปลายของทุกปี ตั้งแต่ปี หกหก ถึงปี หกแปด สำหรับชาวราศีมังกร เมื่อเสาร์มนก็ทายกลับว่าเรานั้นจะไม่ทุกข์ ไม่เครียด ไม่ต้องเหนื่อยในเรื่องการหาเงินหาทอง ความกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องทรัพย์สินก็ลดน้อยถอยลง ในช่วงกลางถึงปลายปี ทุกปี ตั้งแต่ปี หกหก ถึงปี หกแปด จากการพิจารณาแพทเทิร์นการเดินพักของดาวเสาร์ในราศีกุม ก็จะเกิดขึ้นปีละสองครั้ง เป็นช่วงสั้นๆ ช่วงละประมาณ สิบห้า วัน ตอนกลางปีและปลายปี ก่อนและหลังช่วงที่เดินมนนั่นเอง สำหรับชาวราศีมังกร ทำนายว่าช่วงนั้นเราจะมีความทุกข์ ความเครียด พบกับความเหนื่อยยากในเรื่องเงินทองทรัพย์สินอย่างแรงเลย จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ปีละสองครั้ง กลางปีทีหนึ่ง ปลายปีอีกทีหนึ่ง ครั้งละ สิบห้า วัน และสิ่งต่างๆก็จะดีขึ้น สำหรับช่วงเวลาที่ไม่มีแถบสี จะเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เดินปกติ ชาวราศีมังกร ก็จะมีความทุกข์ในเรื่องเงินทองทรัพย์สิน การหาเงินนั้นก็เป็นความยากลำบากที่จะเจอเจอ รวมระยะเวลาที่เหลือประมาณ สิบสอง เดือน ดูปฏิทินกันแล้ว เราก็นำความทุกข์จากดาวเสาร์เนี่ยมาพลอตเป็นกราฟ มาดูอานุภาพความโทษทุกข์ของดาวเสาร์ว่าเป็นอย่างไรกัน ก็มีช่วง happy ช่วงกราฟสีเขียว เป็นช่วงที่เราจะไม่เจอความทุกข์ เพราะว่าดาวเสาร์มน รองลงมาเป็นช่วงสบายๆ ช่วงกราฟสีฟ้า เป็นช่วงที่ความทุกข์เกิดขึ้นแป๊บๆก็หายเพราะดาวเสาร์เสิร์ชอยู่ ต่อมาคือช่วงเครียด ช่วงกราฟสีส้ม ดาวเสาร์เดินปกติ ความทุกข์มาในระดับหนึ่ง และช่วง peak ๆคือช่วงที่กราฟสีแดง เป็นช่วงที่ดาวเสาร์พัก เป็น spike แคบๆนะครับ ก็แบ่งชัดเจน ต้นปี กลางปีถึงปลายปี ช่วงเดือนมิถุนา เดือนตุลา เดือนพฤศจิกา ช่วงนี้เป็นจุดเปลี่ยนในการโคจรของดาวเสาร์นะครับ ในช่วงวันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะเวลา หนึ่ง เดือน สิบเก้า วัน สำหรับชาวราศีมังกรนั้น เสาราหูจรเข้าสู่ภพกระดุมพระพันธุ ทำนายว่ามีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในเรื่องเงินทองทรัพย์สิน และบ้านที่อยู่อาศัย หรือมีเรื่องใหญ่เกี่ยวกับเงินทองของญาติญาติ สิ่งที่เราขวนขวายพยายาม เรื่องเงิน เรื่องสิ่งติดตัว จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ช่วงวันที่ สิบเก้า เมษายน ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกือบ หก เดือนเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกร นรเกณฑ์ฝ่ายมืดโคจรอยู่ในภพกระดุมพระและพันธุ ทำนายว่าจะมีอิทธิพล ความโชติช่วงชัชวาลในเรื่องเงินทองทรัพย์สินบ้านที่อยู่อาศัย มีอำนาจวาสนาในหมู่ญาติพี่น้อง เรื่องเงินเรื่องที่ดินเรื่องที่อยู่จะมีอำนาจในเรื่องนี้ขึ้นมา รวมไปถึงความพยายามขวนขวายในเรื่องการเงินการทอง จะสามารถประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับในท้องถิ่นของเจ้าชะตา ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาถึง เจ็ด พฤศจิกา หกหก สิบห้า วันเนี่ย สำหรับชาวราศีมังกร เสาร์และพฤหัสโยกถึงกันในภพกระดุมพระพันธุ ทำนายว่ามีความยากลำบากเกิดขึ้นในเรื่องเงินทองทรัพย์สินและบ้านที่อยู่อาศัย มีเรื่องที่ต้องใช้ทั้งความรู้และความอดทน เกี่ยวกับเงินทองของญาติ สิ่งที่ขวนขวายพยายามให้ได้เงินได้ทองเนี่ยจะหนักหนาสาหัสมากในช่วงนี้ ช่วงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกแปด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม หกแปด สาม เดือน สี่ วัน ที่ดาวเสาร์มนข้ามราศีเนี่ย สำหรับชาวราศีมังกร ดาวคู่มฤตยูกับเสาร์จรอยู่ในภพสหัชชะและปุตตะ ทำนายว่าในช่วงนี้ควรแนะนำให้เพื่อนๆและลูกน้องอยู่เฉยๆก่อน และจะดีเอง ถ้าไปดิ้นรนทำอะไรปุ๊บจะเสียหายทุกฝ่าย เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำ เขาไม่บอกอะไร อย่าไปทำ ถึงจึงจะดี ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาหกแปด ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า ห้า เดือน ยี่สิบ วันเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกร ดาวราหูจรเข้าสู่ภพกระดุมพระ จึงเป็นความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในเรื่องเงินทอง ทรัพย์สิน สิ่งที่ติดตัวมาโดยตรงนะครับ นั่นคือคำพยากรณ์สำหรับดาวเสาร์ในราศีกุม สอง ปีเศษ นับจากที่ดาวเสาร์ยกก็พอสังเขปกันเพียงเท่านี้นะครับ ถึงแม้ดาวเสาร์จะเป็นดาวเคราะห์แห่งโทษแห่งทุกข์ แต่ก็มีคุณประโยชน์กับเรา เพราะดาวเสาร์เข้ามาในภพใดจะสะท้อนให้เราเห็นความจริง เห็นสัจธรรมในเรื่องนั้น ช่วยให้เราไม่ติดอยู่ในภาพมายาและสิ่งหลอกลวง ดาวเสาร์มีข้อดีในแง่ของความอดทนและรอบคอบ ทีมงานตาณฑวะก็หวังว่าดาวเสาร์ยกย้ายราศีในครั้งนี้ คงไม่ทำให้แฟนรายการต้องทนทุกข์กันมากจนเกินไป ถ้าเกิดมีความทุกข์ขึ้นมาก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ และได้เรียนรู้และแข็งแกร่งมากขึ้นจากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ